ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันพฤหัสวันนี้นะคะ ก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอนี่ค่ะ เอสเปรสโซ่มิ้นท์นะคะ แล้วก็ผสมกับ orange juice ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทลงมาผสมกันนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ก็จะเป็น2 layer นะคะสำหรับคนที่ชอบให้มันกลมกล่อมนะคะ นี่ง่ายๆอย่างนี้เลย มาค่ะ เดี๋ยวเราลองดื่มกัน รสชาติก็จะเป็นรู้สึกแบบมีเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แต่ก็มีกลิ่นของกาแฟนำนะคะ ขวดนี้นะคะ 220 ml ก็คือ 7 ช็อต นั่นหมายความว่าคุณลูกค้าก็จะชงได้ 7 ครั้งนะคะ ก็สามารถกินได้แบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นอีก option หนึ่งที่วันนี้จะมานำเสนอนะคะ ขอบคุณนะคะ
Les routes de Paris.